คนรวมถึง แฟนๆคลับที่น่ารักด้วยนะครับที่มากันอย่างคับคั่งเลยวันนี้นะครับผมก็สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันดีๆครับกับงานรักไร้ควันนะครับใครที่มี อะไรที่ผลิตควันออกมาเนี่ยไม่รักเลยขับรถก็ไม่ได้นะ มีควันไม่เกี่ยวกันเกี่ยวกับบุหรี่อย่างเดียวนะครับใครที่สูบบุหรี่หรือว่าใครที่มีคนข้างๆสูบบุหรี่เนี่ยสามารถตักเตือนได้ว่าบุหรี่เนี่ยเป็นสิ่งไม่ดีนะถ้าคุณมีควันออกมาเนี่ยเราจะไม่รักคุณนะอะไรอย่างนี้บอกกันได้นะครับวันนี้ครับการมีเพลงมาฝากหลายเพลงเลยเพลงแรกที่จบไปครับกับเพลงครึ่งใจเป็นเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดกันและเพลงต่อไปจะร้องนี้นะครับเป็นเพลงจากละครครับ ไหนใครดูละครสุภาพบุรุษจุฑาเทพบ้าง แสดงว่าต้องเคยได้ฟังเพลงนี้ พี่กันร้องประกอบเอาไว้ ตอนคุณชายรัชชานนท์ ร้องตามกันได้ชวนร้องรักแท้อยู่เหนือกาลเวลาจ้ะ
เวลาที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรก็นำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป คนเราถ้าคู่กันไม่ว่าอะไรเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไรพร้อมกันต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรก็นำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป ไจะต้องรอ ไม่รู้ว่านานเพียงใดก็จะไม่ท้อ เพียงมีเธอก็พร้อมสู้ต่อไป ทางจะไกลแค่ไหนก็อดทน เพื่อให้ถึงในวันหนึ่งที่มันเป็นของเรา ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปถ้ารักกันจริง ถึงแม้ว่าครั้งชีวิตต้องเจออะไรก็ตาม แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป ฉันรักเธออย่างไร ก็รักไม่เปลี่ยนใจเลย จะหยุดใจลงเอยที่เธอคนเดียว จนตาย
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆนะครับ